อ่ามาเด้อทุกคนกินข้าวนำข่อยเด้อ อาหารมื้อนี้ก็ แกงพี่น้องแกงปลาดุก ใส่ผักอีนางเลิศเนาะพี่น้องเนาะ แกงปลาดุกเด้อมาเด้อทุกคนเด้อ บ่ได้แวะตลาดตะลี
รับไหวว่าลั่นเยี่ยม
ก็บ่ลูกเข่ามีบ่เข่า
อ้าวก็มีแหละเนาะ ชุมเจ้าคือมา
บ่ทันระบาเขาอะ
นายจะไปกวนน้องถ่ายคลิปมามันจะได้ได้มันจะเอาไว้ เอาเปิดกล้องแล้วตอนนั้นน่ะ
เออเปิดแล้ว
เออ
เอามาพี่น้องกินข้าวเด้อทุกคนกินข้าวน้ำข่อยเด้อ คุณเอ้ยบ่กินน้ำน้องบ่
วานไปกินแหละ เฮ็ดอันนี้ต้มใส่เฮ็ดย่างเฮ็ดผึ่ง บ่ได้โกน
ฮะ
นึกออก
ต้มใส่น้ำกันนะแล้วมันกระเทินเลย แกงปลาดุกพี่น้องเอ้ย มาก็หิวข้าว ไป
เฮ็ดคมนี่ต้องผ่า
ผ่าเห็ดอีสังน้อยๆเนี่ยนะก็ยังอยากผ่า
แล้วมันขมน่ะ
ไม่ได้ฮักอันใบมะกอกถิ่มลงใส่
โอ้ยต้มสามน้ำจืด
อยากหัวคอมเมนต์เด้ จักเพิ่นสิเป็นเอื้อยหรือเป็นน้องหรือเป็นป้านี่ก็บ่ฮู้จักเนาะ พอมาฮอดเฮือนว่าวิ่งหางจุดๆบ่ได้วิ่งขี่รถมา บ่ได้ปบไผบ่ได้ปบบ่ได้แล่นไผฮอดยามมาแล้วก็มาแล้วเวียกแล้วก็มา ยามเฮ็ดเวียกอีกก็ไป มีบัตรแล้วเพิ่นก็บ่ได้ว่านายจ้างก็อยากมาก็มาเด้อเราก็ว่าเราก็จบจบพี่น้องเลย ยากลูกยากเต้า บอกเรา อย่าลืมมัน สงวนสิทธิ์ไว้เด้อ พันสอง จ่ายค่าสงวนสิทธิ์นี่อืมยังกับ สงวน สิทธิ์เนาะ รักษาสิทธิ์อ๋อว่าผิด รักษาสิทธิ์นี่ถ้าด่านนะพันสองพี่น้องเอ้ย แต่ต้องข้ามไปนี่บ่ฮู้ว่าสิเสียเท่าใดฝั่งฝั่งไทย คันข้ามไปใหม่เนี่ยซุมที่มีบัตรแรงงานเนี่ย
เสียเป็นพันกูเห็นเขาเสีย
ยัน ยันยันยันเขาเก็บบ่คือเก่าพอมาฮอดฝั่งลาวน่ะข้อยเสียสองร้อยพี่น้องเอ้ยด่านลาวเอาน่ะสองร้อยกับกับพันสี่เนาะพันกว่าบาทอยู่ในท่าด่าน ตั๋วรถก็ห้าสิบบาทพันสี่ร้อยห้าสิบบาทเพิ่นก็ว่าบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังเงินเจ้าเองคันเจ้าบ่เสียดายก็แล้วแต่เจ้าแล้วก็สงวนไว้เพื่อคิดว่าอยากมาเฮ็ดเวียกระว่าจั่งซี้อยากมาแล้วก็มาเด้อเราก็ว่าแล้วก็จบทั้งผัวทั้งเมียแหละขอบมกขอบใจเพิ่นรองรับให้พี่น้องเอ้ยส่วนบัตรประกันสังคมหะ
อันนี้ฮะซักเลยเด้อตัวนี้ฮะไม่มีหมองตากเลย ขี่เต็มอยู่จัง
เพิ่นก็บอกอยู่ว่าโอนยังบ่ทันอันนี้มีแต่ตรวจหรอกตรวจโรคและเบิดแล้วตรวจเบิดทุกอย่างแล้วตรวจโรคตรวจเหี่ยวเอ็กซเรย์เรียบร้อยเบิดแล้วมีแต่อั่นไปเฮ็ดอันประกันนั่นประกันจ่ายทุกเดือนเดือนละสองร้อยของแรงงานต่างด้าวอะนะประกันสังคมแรงงานต่างด้าวเพิ่นให้เฮ็ดก็แม่นว่าไปเฮ็ดงานเนาะฝั่งนั้น
เออเห็นโทรมาอยู่ลาวอยู่ลาวอ่าเจ้ามืออยู่ด่านอยู่ด่านชายให้ไปรับอยู่สายคะ
เอื้อยเพิ่น
มาเห็ดเพียงมาดูตายแต่มาเห็ดเพียงมาจะคนเอาเพียงไปหลับบ่อาญาเจ้าก็ขี่รถโดยสารมาแหละก็บ้านด้วยมีรถบอบอ
อืมมารถโดยสารง่ายสิตาย
มารถโดยสารรถ
ผู้ละร้อย
เออนั่งรถโดยสารมาจะมีอยู่ไซเลยนี่ขับรถมาจากกรุงเทพเหรอซื้อน้ำแซ่บๆมาฝากด้วยเดี๋ยวเด้อแนวแต่อยู่สุพรรณน่ะมันยังมีแนวแซ่บก็ซื้อมาฝากด้วย
อืม แปดคนกับแปดร้อย จักเว้าฮอดไสล่ะ คือกันกับผู้น่ะคุยโทรศัพท์เฮ้ยเขาไปคุยในผู้น่ะเฮ้ย
ลูกเจ้ากินข้าวว่างเปล่า มาหน้า
เออเออ
ลืมเลยขอสะดุดเลยเนี่ยจักข่อยเว้าฮอดไสล่ะ
มาโดยสารรถ
อ๋อเว้าเพิ่นอันนั้นเนาะ บัตรจบแล้วเรื่องบัตรเพราะเพิ่นหนีจุกตูดไปท่าน ฮอดยามมาแล้วก็มา อยากมาหาอยู่ลาวก็มา
เออ
บ่ได้มีความผิดอิหยังบ่จำเป็นต้องหนีไผ
อยู่น้ำปลามอน
ไปถูกต้องตามกฎหมาย มาก็ถูกต้องตามกฎหมาย เฮ็ดงานก็ถูกต้องแล้ว
เออก็ว่าเสียงเราหันเสียงเลย
บ่มีแนวเว้าแล้ว
อื้อ
ก็เลยหาเว้าเขาวิ่งเขาหนีเจ้าของเจ้าของบ่มาเอง
มาโลด
อย่าหาเว้าใส่กันใส่คน
เขาไปเก็บ ไปเก็บเห็ดคมฮักกะมาไปหาเห็ดฮักกะมา
มนไปเบิ่งเด็กน้อยอยู่ห่าให้อีหยังห่า
ให้ขึ้นฮอดพ่อเอ้ยให้ขึ้นฮอดพ่อบักเมฆนั้นเพาะเพาะแล้วก็ให้ให้แท้ให้ว่า
อืม
เออขึ้นฮอดพ่อมันมึงเข้าใจยัง
ห่านี่ก็บ่มาใกล้ฮอดลูกนะ
อ่ามันขึ้นฮอดพ่อมัน มันคือพ่อมันเห็นพ่อมันอยู่ในโทรศัพท์มันก็คือพ่อ
ไผเอาให้มันเบิ่งบ่
เออ
เดี๋ยวนั่นแหละมันให้
เอาซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละครับโหลดซะ โอเค
กินข้าวก่อนนี่จะ เอาลูกไปนอนก่อน
มันให้มันเห็นพ่อมันในโทรศัพท์
เสื้อนี่ อืมตากฝนมันจะขึ้นซานเอาไปปั่นแม่
เออปั่นไปปั่นปั่นตากถ่ายอยู่ มันมีหมดตากแล้วเนี่ยฝนตกถึงมาเศร้านี่
ได้หมองหอย
ไอ้เอาเป็นเอาตายเดี๋ยวเลยลูกมึง
เออกินข้าวก่อน
ทำทำไมเป็นความลูกไป
เออ
ลุงเอ้ยเอาน้องมาพี่ลูกมากินข้าวนี่
เออ เขาก็ว่ากินลุงพ่อแล้วก็ว่ากิน ยิบกินครับหนึ่ง
เมื่อวานมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลย
อยากกินนมบ่จัก
บ่ มันแม่มากมันเป็นแล้วนี่
ลุงเอ้ย เอานมให้น้องดูฮะ
เออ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 คือฮอดพอ
อันนั้นเอา นั่นคุณแห้งของเอา
ไปยั่วอะไรเพชร
ก็ยั่วแล้วก็ยั่วจนคัน
ยั่วเลยยั่วออกมานอกนี่
อืมว้าวยังกับเคิกไปเลยบัด เพิกไปเลยคัดไปเลยมัน
โอ้ยแพ้มาลาเป็นยัง
คลิปนี้ยังน้อยใจเป็นว่าสักอย่าง
น้อยใจยังลูก
จาก
ใครเห็นยังไง
เอามาให้ข่อยแน่นะคุณเจ้าเอ้ย
ไป
ว่าว่าว่าป้าเช็ดขี้มูกให้นี่
เออ
น้อยใจเสีย
ต้องมีความแบบว่า
ไปไปพี่พี่คุณแม่เจ้าคุณก็เห็นแม่เจ้าหรือยังคุณ
มาพี่ลูกมา เจ้ากินเลย
เออ เต้าอ่อน
มาพี่มา เจ้ากินนะ
มา เป็น
แผง โอ
เออ้
มดย่างมาเอาไข่อันไข่ปลาเนี่ย
ขมุกขใจเฮ้ย
ไม่สวย แผงลูกแม่ก็อยู่นี่ อืม
อืม
อืม อืมมีดมีดมีด
เอามัน
เอามาให้ในไข่ปลา
ใส่ปลาอยู่ใส่
ถูเร็วถูปลาลุงก่อนเร็ว นี่ถั่วหันเออเอามา มาเอามา
เอาเอา อืมอืมให้ ให้แท้ให้ว่า มันเบิดแนวสิบอกมัน
มันเกลือมันก็เอิ้นขึ้นได้สื่อโพมันแล้วมันก็หาย
เออ
อืม
มันขึ้นพ่ออ้นเอ้ย
อืม อ้ำ นี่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  นี่เด่นนี่อืมไข่ปลาเนี่ย บอกกิน เออเออไปไปไปแม่พาไปนอนไป ไปก่อนเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเลย หนูเอาลูกก่อนเอาคนไปนอนก่อน คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า กินข้าวก็ทันแล้วจ้า เอาคนน้อยไปนอนก่อนเอาคนน้อยไปนอนกินนมก่อน เครียด เครียดกดให้เนี่ยมน ไข่นี่ลูกไข่ ไข่ปลานี่นี่
ตั้งจะไข่คือพ่อ
นี่
เออ ขักเนาะ
อืม